คนที่คิดจะเข้ามาทำอาชีพประกันชีวิตนะลองถามตัวเองดูว่ามันมีสามสิ่งนี้ที่ตอบโจทย์เราพร้อมๆกันหรือยังถ้าเกิดว่ามีแล้วไม่ต้องมานะมันยากเหนื่อยขายประกันชีวิตมันไม่ง่ายหรอกแต่ถ้ายังไม่มีเนี่ยลองคิดดูนะครับคือคนส่วนใหญ่ผมว่ามันจะมีความสุขได้มันต้องมีองค์ประกอบอยู่สามอย่างข้อที่หนึ่งก็คือรายได้มันตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณคาดหวังหรือยังนะครับ รายได้นะครับ คำว่ารายได้เนี่ยก็คือมันเพียงพอต่อความต้องการคุณหรือเปล่าบางคนอาจจะคาดหวังแค่เดือนละหมื่นบางคนเดือนละล้านอันนี้ถ้าเกิดว่ามันตอบโจทย์คุณแล้วมันสมดุลกับชีวิตคุณแล้วเนี่ย อาจจะไม่ต้องมา เลือกประกันชีวิตเป็นอาชีพเพิ่มเติมก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ง่ายนะอันที่สองนี่ก็คือ คุณมีความสุข มีความสุขมีความภาคภูมิใจกับอาชีพคุณหรือเปล่าไม่ใช่ว่าทำแล้วแบบพรุ่งนี้ก็อยากลาออกทำงานก็ไม่อยากตื่นไปทำงานเครียด เจอเพื่อนร่วมงานที่ไม่เป็นมิตรหัวหน้าที่ไม่ support ตนกดดันทุกรูปแบบทำให้ไม่มีความสุขไม่มีความสุขในการทำงานอันนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาบางทีคุณดีมาทำประกันชีวิตอาจจะตอบโจทย์ทั้งรายได้ข้อหนึ่งแล้วก็ความสุขในการทำงานก็ได้นะครับ อันที่สามคุณมีเวลาหรือเปล่า เวลานะ ครับบางคนเนี่ยรายได้ก็เยอะมีความสุขมีความภาคภูมิใจในอาชีพการงานแต่หาเวลาให้กับลูกไม่ได้หาเวลาให้กับเมียก็ไม่มีหาเวลาให้กับพ่อแม่ปีหนึ่งไม่เจอแม่สักครั้งเดียวเลยอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมาลองพิจารณาดูว่าบางทีเนี่ยอาชีพเสริมประกันชีวิตมันอาจจะเป็นช่องทางโอกาสในการที่จะทำให้เรามีสมดุลสามข้อนี้รายได้แล้วก็ความภาคภูมิใจในอาชีพแล้วก็เวลานะครับที่ที่ สามารถจัดสรรเวลาให้กับตัวเองได้นะครับผมผมครับสวัสดีครับจุ๊บๆ